สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันว่า พรจากจักรวาล มีอะไรมอบให้คุณบ้างคะ ก่อนอื่นเราขอมาดูก่อนนะว่าพลังงานตัวตนของคุณเป็นอย่างไร มาค่ะ ดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ Queen of Wands ราชินีไม้เท้า โอ้โห คุณเป็นคนที่นิ่ง เก่ง ฉลาด สุขุม มั่นใจในตัวเอง มีพลัง ใครเห็นก็เคารพนับถือคุณ คุณเป็นคนเก่ง มีความสามารถ ห้าถ้วย บางพลังงานกำลังรู้สึกว่าเสียใจสูญเสียบางสิ่งบางอย่างของรักออกไปนะคะ โอ้โห คิงเหรียญ บางพลังงานก็เป็นหัวหน้างาน ผู้รับผิดชอบในหน้าที่การงานขั้นสูง ผู้บริหารได้ อาจารย์ได้ ครูได้ เป็นคนใจดี มีใจบุญสุนทานมากๆ ผู้คนเคารพยำเกรง แล้วมาดูสิคะว่าพรจากจักรวาลอยากจะมอบอะไรให้กับคุณคะ The Tower มีบางสิ่งบางอย่างจักรวาลอยากจะบอกว่าคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลัน เรื่องอะไรคะ เรื่องอะไรคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลัน ปุบปับเลย มีทางเลือกค่ะ กำลังตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างอยู่ กำลังลังเลไม่แน่ใจ สิ่งที่เลือกไปจะเลือกอะไรดี เขาบอกว่าคุณจะหาทางออกได้แน่นอนค่ะ เพราะสิ่งที่คุณจะเลือกจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกอิสระในการใช้ชีวิต อิสระในการดำเนินชีวิต สิ่งที่คุณเลือกจะทำให้คุณมีความสุข อิสระในทุกๆเรื่อง คุณจะเลือกได้ค่ะ คุณจะตัดสินใจได้ว่าคุณจะเลือกอะไร ดูต่อนะ เป็นสิ่งดีๆแน่ๆ หนึ่งถ้วยค่ะ เป็นสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามา ไม่ว่าคุณกำลังต้องการงาน ต้องการเงิน ต้องการคนรัก เน้นในเรื่องของคนรักเลย คนโสดจะได้พบคู่ และเรื่องงานที่คุณยังตัดสินลังเลไม่ได้เนี่ย อัศวินถ้วยอีก โอ้โห ให้คุณเลือกงานในงานที่คุณรัก คุณถนัด คุณมีความชัดเจนกับมัน คุณรู้สึกรัก มีความสุขกับงาน ส่วนคนโสดได้คู่แน่ๆค่ะ ในเร็วๆนี้ ได้แน่ๆเลย จักรวาลบอกว่าคุณกำลังจะได้พบคู่นะคะ ส่วนคนที่กำลังยุ่งเรื่องงาน คิดเรื่องงาน หรือตัดสินใจเรื่องธุรกิจ สิ่งที่คุณจะทำ ความสุข ความอิสระ และก็ความถนัดที่คุณมี ให้คุณเลือกในสิ่งนั้น แล้วมันจะต่อยอดต่อไปเรื่อยๆค่ะ เด็กเหรียญ ตอนนี้ คุณกำลังจะเป็นเศรษฐีค่ะ การวางแผนของคุณในปัจจุบันจะสร้างความมั่งคั่ง มั่นคงให้กับคุณนะคะ นี่คือไพ่ของคนที่กำลังเป็นเศรษฐีค่ะ เป็นเศรษฐีแล้ว เป็นเศรษฐีน้อยๆค่ะ และแผนงานที่คุณคิดไว้ ที่คุณคิดว่าใช่ นั่นแหละค่ะ จะเป็นหนทางนำไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ